ครับผมวันนี้เรามา ดูวิธีการผ่าลูกอะโวคาโดกันนะครับ ผ่ากันง่ายๆเลยครับผม นี่ครับ อะโวคาโดหลังจากที่ว่ามันเราบีบๆนะครับ มันมีความรู้สึกว่ามันนิ่มแล้วนะครับ ก็ทานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาผ่าเพื่อทานกันครับ
นี่ครับ นี่ด้านขั้วมันนะครับ แล้วก็เราก็วางแบบขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็ผ่าเข้าไปเลยครับผม เป็นซีกเลยครับผม หมุน ให้มันทั่วครับ วันนี้ลูกอะโวคาโดอาจจะนิ่มนิดนึงนะครับผม
นี่ สวยงามครับผม แล้วก็เอาเม็ดออกครับ
ครับผม หลังจากนั้นเราก็มาทำการผ่าเป็น เสี้ยวเป็นเสี้ยวนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถเอาเนื้อออกมาทานได้ง่ายและก็สะดวกนะครับผม ผ่าครึ่งซีกก่อนนะครับ แล้วก็ผ่าครึ่งอีกครั้งหนึ่ง ก็หนึ่งลูกก็ผ่าได้ทั้งหมดประมาณแปดชิ้นนะครับ เอาใส่จานครับผม เนื้อประมาณนี้มันกำลังมันดีมากครับ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบแบบ แข็งมากแข็งกว่านี้นะครับ ก็ผ่ากินให้เร็วกว่านี้ก็ได้นะครับผม แต่ผมจะชอบแบบนิ่มๆนะครับ ผมจะทำแค่ครึ่งเดียวนะครับผม หลังจากนั้นพอเราได้เป็นเสี้ยวแล้วนะครับ ก็ใช้ช้อนมาคว้านเนื้อ ใส่จานได้เลยครับ นี่ครับ คว้านใส่จานเลย
ครับ หลังจากนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปทานกับอะไรนะครับ อาจจะทานเปล่าๆหรือว่าผสมกับ นมเปรี้ยวหรือว่าผสมกับน้ำผึ้งก็แล้วแต่สะดวกนะครับ
นี่ครับเอามาทานกับน้ำผึ้งนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ